สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในเกม Anime Eternal นะทุกคนก็ที่ผมหายไปนานเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายนะทุกคนก็ จะมาทำคลิปให้ดูบ่อยๆแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะทุกคนโอเคไม่ได้ทำคลิปมาประมาณ 3 วันนะครับ ใครที่อยากให้ผมรีวิวอะไรหรืออยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะทุกคนที่ผมจะมาทำให้ดูนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องของ game pass นะทุกคน เพราะว่าครั้งที่แล้วมีคนคอมเมนต์มานะครับว่าให้ผมแนะนำ game pass สำหรับมือใหม่นะครับ ที่ควรเก็บไปซื้อนะทุกคนก็อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนการหาของฟรีกันนะครับ คือ game pass ฟรีนะทุกคนก็เราสามารถหาเครดิตตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยสามารถหาได้จากการใส่โค้ดแล้วก็การทำ quest นะทุกคน แล้วก็พวก achievement อะไรเงี้ยคือ สำหรับการใส่โค้ดก็น่าจะได้ประมาณโค้ดละ 10 นะทุกคนก็ให้เราไปหามานะครับ ตามพวก Google หรือว่าตามใต้คอมเมนต์ของผมก็ได้นะทุกคนผมก็ได้ทิ้งไว้แล้วนะครับ บางส่วนนะทุกคนโอเค แล้วก็อย่างต่อไปนะครับที่สามารถหาได้นะทุกคนก็จะอยู่ที่นี่นะครับ ตรงนี้นะทุกคน ก็ให้เรามาเลื่อนดูนะครับว่าอันไหนมันมีบ้างนะทุกคนก็ อันนี้ไม่มีเรื่อง time ก็ไม่มีนะครับ น่าจะเป็นเรื่องของ dungeon อย่างเดียวนะทุกคนที่จะมีนะครับ อันนี้ไม่มี dungeon เอ้ยอันนี้มีนะทุกคนคือ มันบอกว่าให้เราลง dungeon นะทุกคนให้ได้ 100 ตานะครับ ก็จะได้มา 250 อันนะทุกคน แล้วก็ระดับ medium ก็ไม่ได้นะครับ ต้อง ถ้าเป็น dungeon คือต้องลงให้ครบแบบ 100 ตา 80 ตาอะไรเงี้ยมันถึงจะได้นะทุกคนก็ได้เยอะนะ ถ้าเราลงทุกอันอย่างละ100คือได้โคตรเยอะ แล้วก็อันนี้ก็ ให้เราลงถึง 1,000 เลยนะทุกคนก็ถือว่าไกลพอสมควรนะครับ ก็ลงถึง 100 ก็ได้เหมือนกันนะทุกคนได้มา 100 นะครับ แล้วก็ dungeon crazy ก็มีเหมือนกันนะทุกคนได้ 1,000 อันเลยนะทุกคนแต่แม่งลงโคตรยาก แล้วก็ลงไททันก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ dungeon ของ Nightmare ก็มีเหมือนกันนะทุกคนนี่ แล้วก็ลงกุญแจก็มีเหมือนกันนะครับ ต้องไปถึง 1,000 ชั้นนะครับ แล้วก็ลง raid อันนี้ก็มีเหมือนกันนะทุกคน โอเค แล้วก็วิธีที่ 3 นะครับ ที่สามารถหาตั๋วได้นะครับ ก็คือการมารับ Time Reward นะทุกคน คือการมารับรายวันนะครับ ทั้งหมดนี้น่าจะได้ประมาณ 60 60 ตั๋ว เฮ้ย หรือ 70 เอ้ย น่าจะ 90 ตั๋วหรือเปล่า เพราะว่ามันน่าจะกล่องละ 10 นะทุกคน อันนี้ใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะครับ พอดีผมลืมนะทุกคน โอเค แล้วก็อันนี้นะทุกคนก็จะได้วันที่ 3 ก็จะได้อันนี้นะครับ วันที่ 7 ก็จะได้อันนี้นะ อันนี้ก็ 30 70 นะทุกคนก็ ประมาณ 3 วันแล้วน่าจะซื้อได้ประมาณ1 game pass นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาคุยเรื่อง game pass นะทุกคนว่าอันไหนมันสำคัญนะครับ game pass ที่ผมคิดว่าสำคัญนะทุกคนคือ เดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องตัวละครก่อนละกันว่าอันนี้มันควรสุ่มหรือเปล่านะครับ ผมคิดว่านะสำหรับตัวผมเองนะ ก็สำหรับมือใหม่ใครอยากซื้อก็ซื้อได้นะทุกคน เพราะว่า ถามว่ามันดีไหมก็ ดีนะทุกคน เพราะว่าอัปเดตของโจโจ้เงี้ยดูดิ พลังมันแบบ8ล้าน3อะคือเกมนี้คือ Energy มันคือทุกอย่างนะทุกคน เพราะว่า ตัวละครผมตอนเนี้ย ตอนนี้ผมไปถึงด่านประมาณ ไททันนะทุกคนก็ไททันก็ดูดิ100,000แต่ถ้าทุกคนซื้ออันนี้มามันแค่200อ่ะ อันไหนวะ อันนี้ มันแค่200นะทุกคน แต่ว่าถ้าสมมุติเราได้อันนี้ก็ ค่อนข้างเกลือนะทุกคน แต่ว่าถ้าเราได้แบบระดับ epic ขึ้นไปเงี้ยก็คุ้มนะครับ แต่ว่าใครที่แบบอดใจหน่อยก็อยากมาซื้อแบบอันที่มันแพงๆอย่างนี้ผมก็ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะทุกคนก็ให้เราซื้ออันนี้ไปน่าจะดีกว่านะครับ โอเค แล้วก็เรื่อง game pass อย่างต่อไปนะทุกคนที่ผมแนะนำมากที่สุดนะครับคือ Fast Click นะทุกคน แต่ว่ามันมีแต่ด้วยนะทุกคนคือสำหรับตัวผมเองอะที่ผมเล่นมานะครับ เพราะว่าผมอะจะ AFK ในมูมู แล้วผมจะเปิด auto click ไว้ตลอดไม่ให้เกมมันหลุดนะทุกคน แต่ว่ามันก็คลิกรัวให้เราอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเติม fast มาผมก็แบบไม่ค่อยเห็นผลต่างนะทุกคนว่ามันจะแบบต่างจากที่ผมกด auto click ยังไงนะครับ แต่ถ้าใครแบบ AFK แบบทั่วไปไม่ได้กด auto click ก็ให้ซื้อไว้นะครับ เกมอันนี้นะ game pass อันนี้นะทุกคน โอเค แล้วก็ game pass ต่อไปนะครับก็คือ นี่นะครับ Double Dungeon นะทุกคน อันนี้ก็แนะนำให้ซื้อนะครับ เพราะว่ายิ่ง Energy เยอะเราก็จะยิ่งอัพ rank ได้เร็วขึ้นนะทุกคนเนี่ย แล้วเราก็จะยิ่ง damage แรงขึ้นนะครับ ถ้าเรายิ่งแบบ Energy สูงขึ้นนะทุกคน แล้วก็อย่างต่อไปนะครับก็คือ Double Damage นะทุกคนก็ตามตรงตัวก็คือทำให้ damage เราแรงขึ้น 2 เท่า โอเคประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็ game pass ต่อไปนะครับ ที่ผมได้ทำการซื้อนะทุกคนก็คือ game pass ของการ สุ่มไอ้นี่นะทุกคนเนี่ย สุ่ม fast roll นะทุกคน fast roll คืออะไร fast roll ก็คือการที่เราสุ่มเหรียญเอาโทเค็นพวกนี้ไปสุ่มนะทุกคน เนี่ย มันจะแบบปื๊ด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 เร็วมากเลยนะทุกคนเห็นปะ คือถ้าเราเล่นไปนานๆแล้วอะโทเค็นเราทุกคนอะมีเป็นหมื่นอยู่แล้วทุกคนคือ ถ้าเราไม่ได้เติมมันจะแบบปื๊ดปื๊ดปื๊ดแม่งโคตรช้านะทุกคน โอเค ใครอยากให้ผมมาแนะนำก็แบบว่าอยากให้มาแนะนำเรื่องเกี่ยวกับการแบบเล่นยังไงให้เก่งขึ้นก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เพื่อผมจะมาแนะนำนะทุกคนเนี่ยเห็นปะคือการที่เราต้องหาพวกระดับโหดๆอ่ะใครอยากให้สอนเดี๋ยวก็คอมเมนต์ไว้แล้วกัน โอเค แล้วก็ game pass ต่อไปนะครับ ที่สำคัญก็คือ double coin นะทุกคนก็คือได้เงิน 2 เท่านะครับสำหรับแรกๆมันก็ใช้เงินน้อยๆนะทุกคน แต่พอเล่นหลังๆมันใช้เงินเยอะมากนะครับ ใช้เงินไปกับการอัพใน dungeon นะครับ คือ dungeon อ่ะ เราต้องใช้เงินเพื่อที่จะอัพเนี่ย เห็นปะ เนี่ย boost damage energy boost coin แล้วก็ star lucky อย่างเงี้ย เอ้ย star luck แล้วก็พวกเพิ่มอัตราการ drop อวตาร ก็คือแบบเอาไปอัพอวตารนะทุกคนแล้วก็ ไอ้ speed อย่างเงี้ย fast roll ก็คือทำให้เราสุ่มเร็วขึ้น แล้วก็ star speed ก็คือทำให้เราสุ่มไข่เร็วขึ้น แล้วก็ อัตรา cri damage อะไรประมาณเนี้ย EXP เยอะขึ้น แต่ว่าพวกนี้ก็เราสามารถไปแลกเอาได้นะทุกคน โอเค ประมาณนี้นะ คือเงินมันก็สำคัญนะครับ แล้วก็อย่างต่อไปนะทุกคนที่แนะนำให้เติมนะครับ ก็คือ เอ๊ะแต่ว่าอย่างอื่นยังไม่ต้องสนใจนะ ที่ผมจะมาบอกที่หลังนะครับ ว่าอย่างอื่นมันช่วยเรื่องอะไรนะทุกคน อย่างต่อไปก็คือ VIP นะทุกคน VIP มันดียังไงก็คือ มันจะบวก 1.15 E Energy นะทุกคน แล้วก็บวก 5 คือ 5 EXP อ่ะ ประมาณนี้นะทุกคน คืออันไหนที่มันบวกแบบ Energy ก็แนะนำให้เติมนะครับ แต่ถ้าแบบงบน้อยๆ ก็ยังไม่ต้องเติมก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เติมนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมาแนะนำ game pass อันอื่นด้วยนะทุกคนว่าแต่ละอันทำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ก็คือเราจะใส่สัตว์เลี้ยงได้เพิ่ม 2 ตัวนะทุกคน อันนี้คือแม่งไม่แนะนำให้เติม สัตว์เลี้ยงเกมนี้แม่งโคตรกาก คือเพิ่มแบบน้อยน้อยนะทุกคน โอเค แล้วก็อย่างต่อไปนะครับก็คือ เราจะเปิดไข่ได้เพิ่มขึ้น 5 อันนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเกมนี้ผมไม่ค่อยได้เปิดไข่อะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าการเปิดไข่มันไม่ใช่key หลักนะทุกคนเกมนี้นะครับ โอเค แล้วก็อย่างต่อไปนะครับคือ นี่ก็ที่ผมบอก fast roll ก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็เป็นแบบพวก กระเป๋านะทุกคนให้เราเก็บได้เยอะขึ้น แล้วก็พวก lucky super lucky ultra lucky ก็ยังไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่ามันแพงนะทุกคนนะเห็นปะ โอ้โห ดูดิ เป็นพันอะเก็บนานนะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็คือ นี่เดี๋ยวผมไปให้ดูนะ ปึ๊บปึ๊บ นี่เห็นปะตอนนี้นะครับ ผมสุ่มได้ทีละ 2 แถวเลยนะทุกคน แต่ว่าถ้าเราเติม game pass อันนี้ไปปุ๊บ มันจะเพิ่มมาเป็น 4 แถวนะทุกคนก็ ถือว่าดีขึ้นนะทุกคนมันจะเร็วขึ้นนะครับ แต่ว่าแค่ 2 อันเราก็เร็วอยู่แล้วนะทุกคน คือผมฟาร์มแบบประมาณ 20,000 ก็รีแค่แป๊บเดียวนะ โอเค แล้วก็อย่างต่อไปนะครับคือ Double EXP นะ ก็จะทำให้เราได้ EXP ข้างล่างได้เร็วขึ้นนะทุกคนแบบคูณ 2 นะครับ แล้วก็ อย่างต่อไปนะทุกคนก็คือ double ไอ้นี่นะทุกคนดาบนะครับ weapon นะ ก็จะใส่ดาบได้ 2 มือนะครับ ดาบก็ มันไม่ค่อยดีอ่ะ เพราะว่ามันเพิ่มแค่เรื่องของ damage นะทุกคนเกมนี้นะครับ ก็ใส่อันเดียวก็พอเอาจริงดาบ แล้วก็อย่างต่อไปนะครับ สำหรับ game pass อันนี้ก็ผมไม่ค่อยแน่ใจนะว่ามันคืออะไรอะสำหรับใครที่รู้ก็มันบอกว่าไม่ มันจะไม่เปิดดาวหรือว่าไม่อะไรสักอย่างนะครับ โอเค แล้วก็อย่างต่อไปนะครับคือ double ของวิญญาณนะครับ ก็วิญญาณเราสามารถเอาไปใช้ในการ อัพของอวตารได้นะทุกคนเนี่ยเห็นปะนี่ แต่อันนี้ผมไม่มีคูณ2นะ ผมก็มีประมาณ 50,000 แล้วนะทุกคน โอเค แล้วก็อย่างต่อไปนะครับคือ game pass ของ การเพิ่มไททันนะทุกคน คืออันนี้ไม่เหมาะสำหรับมือใหม่สุดๆนะครับ เพราะว่ากว่าเราจะมาถึงด่านไททันก็น่าจะใช้เวลาแบบ ประมาณหลายวันละหลายวันพอสมควรนะทุกคน เพราะว่าเกมนี้แม่งค่อนข้างเล่นยากนะครับ แล้วก็อย่างต่อไปนะครับคือ อันนี้ก็คือการใส่สัตว์เลี้ยงได้เพิ่มอีก 3 ตัวก็3บวก2ตอนนี้ผมใส่ได้ทั้งหมดกี่ตัววะ3บวก2เป็น 5 เป็น 13 ก็จะใส่ได้ทั้งหมด 13 ตัวนะทุกคนก็ ยังไม่ค่อยแนะนำอ่ะอันเนี้ย แล้วก็อันนี้ก็เราสามารถใส่ Stand เพิ่มได้ 1 ตัวนะทุกคนก็ต้องไปถึงด่านท้ายอ่ะ คิดดูดิเล่นกี่วันนะก็จะไปถึงอ่ะ ผมเพิ่งถึงด่านไททันเองนะทุกคนตอนนี้นะครับ ก็ เกมก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะทุกคนเรื่องของ game pass นะครับ ก็พวกน้ำยาอะไรอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปซื้อนะทุกคนเพราะว่าเกมมันแจกแบบเหลือเฟืออยู่แล้วนะครับ ตอนนี้นะทุกคน โอเค ก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิว game pass นะทุกคน ใครชอบคลิปนี้หรือว่าอยากให้ผมทำเกมนี้บ่อยๆ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับ บ๊ายบาย